สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ วันนี้มาทำศัลยกรรมจมูกที่เลอลักษณ์ค่ะ ก็คือว่าไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เวลาไปไหนก็จะมีเพื่อนล้อ แล้วเวลาแต่งหน้าก็จะต้องทำไฮไลท์ดั้งตลอดเวลาค่ะ ก็ตอนแรกก็เปิดอยู่ในดูในเว็บไซต์ แล้วก็เพื่อนๆแนะนำมาที่นี่ค่ะ เพราะก็เห็นเพื่อนๆทำแล้วก็สวยแล้วก็มีประกันดูแลดีค่ะ ก็ฝากไปถึงเพื่อนๆนะคะ ก่อนจะทำศัลยกรรมอะไรก็ ก็ขอให้ดูในเว็บไซต์หรือว่าดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าศึกษาให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าผลข้างเคียงมันมีเยอะ แต่ไม้ก็เริ่มมาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ